ทางไทยสร้างไทยมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะเราไม่ยกเลิก112ก็พูดอย่างเดิมจุดยืนอย่างเดิมนะคะ เราเคารพในเสียงประชาชนแต่ว่าเราเองก็มีจุดยืนในเรื่องของ112ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอย่างไรตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะซึ่งขณะนี้มันไม่ได้มีอยู่ใน MOU
ทีนี้เนี่ยนะครับนักข่าวก็ไปถามอย่างเช่นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งเคยบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับมาตรา 112 แต่เอ๊ะทำไมคุณหญิงสุดารัตน์ถึงมาร่วมลงนาม
ครับ
MOU เพื่อที่จะเป็น บันไดเนี่ยให้กับทางด้าน ก้าวไกลเนี่ยจัดตั้งรัฐบาล
คือ1ใน8พรรคเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะฮะถือว่าเป็นพรรคหนึ่งที่ประกาศชัดเจนว่าจะไม่แก้และไม่ยกเลิกมาตรา 112 คุณหญิงสุดารัตน์ก็เลยอธิบายอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่อยู่ใน MOU เนี่ยเป็นสิ่งที่คิดว่าจะทำร่วมกันส่วนนโยบายของแต่ละพรรคที่ไม่ได้อยู่ใน MOU แต่ละพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอ พอถามนะครับว่ามาตรา 112 เนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน MOU ทั้งที่สวมองว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นอุปสรรคไหมคุณหญิงสุดารัตน์อธิบายเพิ่มเติมยังไงลองฟังดูครับ
การที่ไม่ได้อยู่ใน MOU แปลว่า ไม่ได้มีเงื่อนไขว่าต้องทำมีอยู่ใน MOU ซึ่งเป็นเงื่อนไขว่าจะต้องทำดังนั้นไม่มีการแก้112
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วมีการยื่นเรื่องนี้เข้าสภาล่ะคะ
ก็เหมือนกันกับเรื่องอื่นค่ะ ก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นพรรคเดียว ที่นำเสนอ ไม่ได้เป็นข้อไม่ได้มีข้อผูกมัดของพรรคอื่นๆ
นี่
เหมือนหลับตาข้างหนึ่งป่ะฮะ
คือไม่ได้เป็นข้อผูกมัดของพรรคอื่นๆ
รวมถึงพรรคตัวเองด้วยแต่พรรคตัวเองบอกว่าไม่แก้ไม่ยกเลิกนะแต่ตอนนี้ขอลงเรือด้วยหน่อย
ไม่ ขอลงไปในเรือเดียวกันขอให้ได้จัดตั้งรัฐบาลก่อน
แต่ถามว่ารู้ไหมล่ะว่าพรรคก้าวไกลเขามีจุดมุ่งหมายว่าเขาจะแก้ให้ได้เนี่ยรู้
ขอให้ได้เป็นรัฐบาลก่อน รู้
แต่พอไม่มีเป็นตัวหนังสือใน MOU ปุ๊บอ๋อไม่เป็นไร
เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลคุณหญิงสุดารัตน์โยนบอกว่าเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลไง นะฮะ
นี่แล้วก็นักข่าวยังถามย้ำนะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยแก้ไขมาตรา 112 ในสภาเนี่ยมันจะไม่เป็นเงื่อนไขให้คุณหญิงเนี่ยถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมหรือไม่ใช่ไหมนะครับคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าไม่เกี่ยวกันหากเป็นกฎหมายที่พรรคใดพรรคหนึ่งอยากผลักดันก็สามารถที่จะเสนอได้
ต้องเป็นเรื่องของรัฐสภา ถ้าพรรค กฎหมายที่พรรคใดพรรคหนึ่งอยากจะเสนอ สามารถเสนอได้แต่รัฐสภาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ทราบ
แล้วท่าทีของไทยสร้างไทยจะยังไงคะเพราะว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันแล้วถ้าความชัดเจนของไทยสร้างไทยเองก็คือไม่อยากให้มีการแก้ไขเลย
ก็ตรงไปตรงมาก็บอกเขาแล้วค่ะ ก็แจ้งทุกฝ่ายแล้ววันแถลงข่าววันก่อนก็แถลงแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะเราเคารพในเสียงประชาชน แต่ว่าเราเองก็ มีจุดยืนในเรื่องของ112ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอย่างไรตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะทางไทยสร้างไทยมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ว่า เราไม่ แก้เราไม่ยกเลิก112ก็พูดอย่างเดิม จุดยืนอย่างเดิมนะคะซึ่งขณะนี้มันไม่ได้มีอยู่ใน MOU
ไม่มีอยู่ใน MOU ก็เลยเซ็นได้
อ๋อ สบายใจ
สบายใจเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้ทีนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่า
อ๋อ
ก้าวไกลเนี่ยจะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะ
ครับ
ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องยังไงคือหนึ่ง ได้แรกเนี่ยคือได้พรรคที่จะมาจัดตั้งร่วมรัฐบาลเพราะเราไม่มีเรื่องของ112อยู่ใน
อืม
MOU
อืม
เห็นชัดเจนใช่ไหมฮะประการที่สองเนี่ยพอเข้าไปเปิดสภาประชุมสภาดันวาระของกฎหมายก้าวไกลก็ยื่นปึ้งเข้าไป แก้
อืม
112พอแก้112เนี่ยถ้าสภาไม่เห็นด้วย ในการที่จะแก้
อืม
ยกมือแล้ว เรื่องของการแก้กฎหมายมาตรา112ไม่เห็นด้วยไม่ผ่านเนี่ยก้าวไกลก็จะบอกกับมวลชนว่า
ครับ
สภาไม่เอาด้วยไง
เราทำแล้วนะ
เราทำแล้ว
อา
เราพยายามแล้วแต่สภาเขาไม่เอาด้วยไงพรรคนั้นก็ไม่เอาด้วยพรรคนี้ก็ไม่เอาด้วยพรรคโน้นก็ไม่เอาด้วยไม่ใช่เราไม่ทำนะ
อืม อืม
เราทำแล้ว
แล้วก็จะได้ไปบอกว่าครั้งหน้างั้นก็เลือกก้าวไกลแลนด์สไลด์
ครั้งหน้าก็เลือกก้าวไกลมันเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำให้อีกไงเห็นไหมนี่คือพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
อา อืม ครับ
นะครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store